ก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งได้สอนวิธีการทำมันสำปะหลังนึ่งมะพร้าวอ่อนไปนะคะ มีเพื่อนๆบอกว่าตัวมันสำปะหลังนะคะ หายากอยากให้ผึ้งนะคะ เอาตัวมันเทศมาทำให้ดูบ้าง วันนี้จัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะทำขนมมันเทศนึ่งมะพร้าวอ่อนกันค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ผึ้งจะซื้อนะคะ ตัวมันเทศหน้าตาของมันเทศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรานำไปขูดกัน จากนั้นนำไปขูดนะคะ เอาเฉพาะแต่เนื้อมันมาใช้ วันนี้ผึ้งจะใช้น้ำอัญชันใส่ลงไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้กับขนม เติมน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไป ผึ้งจะใส่แป้งมันลงไปเพิ่มความเหนียวหนึบหนับให้กับตัวขนม คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมตัวมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเรานำไปห่อนะคะ ตักตัวแป้งนะคะ ใส่ลงไปในใบตองแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ตกแต่งหน้าด้วยตัวมะพร้าวอ่อนและทำการห่อ เราจะพับปลายทั้งสองด้านนะคะ ให้มาประชิดกันทั้งสองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำไปใส่ในรางนึ่งนะคะ เดี๋ยวเตรียมที่จะนำไปนึ่งกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดจากนั้นก็ทำการนึ่ง เราจะใช้เวลาในการนึ่งอยู่ประมาณ 30 นาที ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกแล้ว ครบเวลาเรียบร้อยแล้ว ตั้งพักให้เย็นตัวก่อนนะคะ ก่อนที่จะแกะขนมนะคะ พอเย็นตัวแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เนื้อขนมนะคะ จะมีเป็นสีอัญชันอ่อนๆแบบนี้ด้านบนก็จะตกแต่งด้วยตัวมะพร้าวอ่อนนะคะ แกะออกจากตัวใบตองได้ง่าย เดี๋ยวผึ้งจะแกะให้ดูอีกชิ้นนึงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากนะคะ แกะออกจากใบตองเนื้อเนียนแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเนื้อขนมนะคะ จะมีความเหนียวหนึบหนับแต่น้อยกว่ามันสำปะหลังนะคะ เนื้อจะร่วนกว่าค่ะ แต่อร่อยแล้วก็หอมเหมือนกัน เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ